สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องวาดฮีโร่นะครับ หรือ Draw a Hero นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำการวาดลูฟี่นะครับ ในตอนที่แปลงร่างเป็นเกียร์สี่นะครับ ตอนที่สู้กับโดฟลามิงโกในขณะนี้นะครับกำลังสู้กันอย่างเมามันเลยทีเดียว ครับผมก็ การวาดรูปของผมก็จะเป็นสไตล์เดิมๆนะครับ แสงตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วนะครับ จากคลิปก่อนหน้าก็แสงเยอะไปหน่อยนะครับ การวาดสไตล์ของผมนั้นนะครับ ก็จะเน้นส่วน ที่เป็น ใบหน้าก่อนนะครับ ก็เป็นลูกตาก่อนโครงหน้านะ ก็ เหมือนเดิมครับผมก็สไตล์ของผมก็วาดวาดลบๆครับ วาดแบบก็ลบก็ผมไม่ได้เรียนมานะครับ ก็ไม่เก่งมากเท่าไหร่ก็ วาดลักจำเอานะครับ ก็ดูเอา ดูแล้วก็วาดตามแบบนะครับ เราค่อยๆฝึกไปครับผมสำหรับน้องๆมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มวาดรูปนะครับ ผมก็ จะค่อยๆดูแล้วก็วาดโครงเอานะครับ ก็เป็นสเก็ตคร่าวๆแต่ก็ไม่ได้ทำตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ของแต่ละคนเพราะบางคนก็ไม่เหมือนกัน เทคนิคแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของศิลปะนะครับ ศิลปะของเราก็ จะแตกต่างกันตามสไตล์นะครับ จะดูเบี้ยวๆ เบี้ยวๆเสร็จก็ลบเนี่ยครับ อ่า ส่วนฮีโร่ที่ผมจะวาดก็มีเยอะแยะเลยครับ ผมก็กะว่าจะวาดฮีโร่ใน หรือตัวละครในการ์ตูนวันพีซให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เออเผื่อน้องๆคนไหนชอบก็ เอามาวิธีการวาด ไปเป็นแบบอย่างในการวาดเล่นก็ได้นะครับ หรือวาดเวลาพักนะครับ อย่าไปวาดในเวลาเรียนนะครับ ก็ตั้งใจเรียนดีกว่า หรือวิชาไหนเบื่อๆก็นี่สไตล์ผมก็ แอบเอาไปวาดรูปนะครับ วาดรูปดีกว่า อ่า ก็อย่า ก็อย่าวาดในเวลาเรียนแล้วกันนะครับ ก็ อย่าโดนครูว่าโดนหักคะแนนนะครับ เราไม่ดีนะตั้งใจเรียนดีกว่า มันเป็นเวลาพักดีกว่านะครับ จะได้ เอ่อ ผ่อนคลายนะครับ ไม่เครียดดี ผมว่าการวาดรูปมัน มันไม่เครียดเองนะครับ สบายสบายครับ วาดตามแบบนะครับ หรือใครจะวาดเป็นสไตล์ของตัวเองก็ได้นะครับ ก็ชอบเลย แต่ผมก็ยังทำไม่ได้นะครับ ใครทำได้ก็สุดยอดครับ นับถือครับผม ก็ เอามาแบ่งๆกัน แบ่งปันกันได้นะครับ ติชมก็ได้นะครับ ศิลปะต้องมีตำหนินะ ไม่มีตำหนิก็ไม่ใช่ศิลปะนะครับ มีเสน่ห์มากนะ ก็ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็ผมจะ ก็จะพูดอีกทีตอนท้ายช่วงท้ายนะครับผม นะครับถึงตอนนี้ก็เป็นไรไม่รู้ครับก็กล้องของผมอยู่ดีก็ตัดไปเองนะครับอยู่ดีก็ไม่บันทึกเฉยเลยนะครับ ก็ผมก็เอาเป็นว่าตัดไปตอนวาดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลงสี เฉยนะครับแบบแรงเงาเพิ่มเงาครับก็ตัดภาพไปเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ติชมกันได้นะครับแขนเหมือนจะดูเล็กๆไปหน่อยนะครับก็ขออภัยที่ไม่เหมือนตามแบบนะครับผม ก็ ก็ติชมกันได้ก็ไม่ว่ากันนะครับก็เป็นสไตล์ของผมนะครับ ก็ใครอยากให้ผมวาดรูปฮีโร่อะไรก็ คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับ หรือใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับกด ซับสไครบ์ ช่องของผมนะครับช่องวาดฮีโร่นะครับก็ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ